สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูนิวนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนหน่วยที่หนึ่งนะคะ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน เรารู้ขั้นตอนการแก้ปัญหาแล้วใช่ไหมคะ ว่ามีอยู่สี่ขั้นตอนใช่ไหมคะหนึ่งก็คือพิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา สองคือวางแผน สามคือลงมือแก้ปัญหา แล้วก็สี่คือตรวจสอบผลการแก้ปัญหาใช่ไหมคะ นักเรียนยังคงจำได้เนาะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะครูจะมาต่อเรื่องการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาเนี่ยสามารถทำได้อยู่สามวิธีนะคะ หนึ่งก็คือการเขียนบอกเล่านะคะ สอง การวาดภาพ สาม การใช้สัญลักษณ์นะคะ มีอยู่สามอย่าง เรามาเรียนอย่างแรกก่อนนะคะ อย่างแรกก็คือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่านะคะ ซึ่งการเขียนบอกเล่าเนี่ยก็คือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการถ่ายทอดความคิดนะคะ เป็นลำดับขั้นตอนนะคะ ก่อนหลัง อ่ะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนการทำไข่ตุ๋นโดยการเขียนบอกเล่า อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เนี่ยเป็นการเขียน นักเรียนจำ keyword ไว้นะคะ การเขียนบอกเล่าก็คือการเขียนนั่นแหละ เขียนแบบเป็นขั้นเป็นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือตอกไข่ใส่ชาม แล้วก็ใส่ชามที่สามารถนำเข้าเตาอบไมโครเวฟได้ สอง ตีไข่ สาม ใส่ซอสปรุงรส สี่ ใส่หมูสับที่สุกแล้วและโรยผัก ห้า นำเข้าเตาอบไมโครเวฟ หก ตั้งเวลาอบสามนาที เจ็ด นำไข่ตุ๋นที่พร้อมรับประทานออกจากเตาไมโครเวฟ อันนี้ก็คือการเขียนบอกเล่านะคะ แบบเป็นขั้นตอน ต่อไป อย่างที่สองก็คือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนะคะ เอ่อ เป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยวาดภาพ คำเนี่ยก็บอกโดยตรงอยู่แล้วว่าเป็นการวาดภาพ ซึ่งจะสามารถ แสดงขั้นตอน การแก้ปัญหาได้ดีกว่าการเขียนบอกเล่านะคะ เดี๋ยวการวาดภาพเนี่ยเรามาดูว่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวครูก็แสดงเหมือนกัน แสดงขั้นตอนการทำไข่ตุ๋นโดยการวาดภาพ นะคะ อ่าดูภาพที่หนึ่ง นักเรียนดูออกใช่ไหมว่าเป็นภาพที่กำลัง นะคะตอกไข่ใส่ชามอยู่ สอง ตีไข่ สาม ใส่ซอส สี่ นำหมูที่สุกแล้วแล้วก็โรยผัก ห้า นำเข้าเตาอบไมโครเวฟ หก ตั้งเวลาสามนาที เจ็ด ก็นำไข่ที่สุกแล้วเนี่ยออกมาจากไมโครเวฟนะคะ อันนี้ก็คือการวาดภาพ แต่ว่าภาพนั้นน่ะแต่ละภาพมันจะมีความหมายนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถ วาดออกมาแล้วเข้าใจขั้นตอนวิธีการต่างๆ นั่นก็คือการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือการใช้สัญลักษณ์แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ก็คือใช้รูปแบบของสัญลักษณ์เพื่ออธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้จะนิยมใช้เป็นผังงานหรือว่า flow chart นะคะ ซึ่งการเขียนผังงานเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายนะคะ เรามาดูสัญลักษณ์ความหมายของผังงานแต่ละอย่างกันนะคะอ่ะอย่างแรกนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ สีเขียวนี่คือสัญลักษณ์เริ่มต้นหรือสิ้นสุดการทำงานนะคะสองก็คือการตัดสินใจ สาม สัญลักษณ์นี้ก็คือการทำงาน สี่ อ่า ลูกศรตรงนี้นะคะ คือทิศทางข้อมูลนะคะอ่านักเรียนจำสี่สัญลักษณ์นี้ให้ขึ้นใจนะคะ เราจะมาใช้ในการเขียนผังงานกันอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะ การใช้สัญลักษณ์แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาการทำไข่ตุ๋นอ่าก่อนที่เราจะนำสัญลักษณ์ต่างๆมาเขียนได้เราต้องมีข้อความก่อนหรือว่าขั้นตอนต่างๆก่อนนะคะอ่ะเห็นไหมคะครูยกตัวอย่างการทำไข่ตุ๋นมาใช่ไหมนักเรียนต้องรู้ขั้นตอนวิธีการต่างๆก่อน นักเรียนสามารถเอ่อเอาขั้นตอนต่างๆที่ใช้ในการบอกเล่าเนี่ยมามาใช้ในการเขียนสัญลักษณ์ได้นะคะ แต่ครูจะเพิ่มข้อนี้ขึ้นมาก็คือข้อเจ็ดนะคะ ที่เป็นการตรวจสอบว่าสุกหรือไม่นะคะถ้าสุกก็กลับไปทำถ้าไม่สุกกลับไปทำข้อหกใหม่นะคะ คือตั้งเวลาอบสามนาทีใหม่ แต่ถ้าสุกก็คือลงไปข้อแปดเลย ลงไปทำข้อแปดเลยก็คือนำไข่ตุ๋นออกออกมาจากเตาอบไมโครเวฟนะคะอ่ะทีนี้เรามาทวนสัญลักษณ์ก่อนนะคะ สัญลักษณ์เริ่มต้นและสิ้นสุด สัญลักษณ์การตัดสินใจ สัญลักษณ์อะไรคะ การทำงาน แล้วก็ทิศทางข้อมูลนะคะอ่ามีอยู่สี่สัญลักษณ์นี้เราจะมาใช้ในการเขียนผังงานกันนะคะอ่ะมาดูอย่างแรก ก่อนที่เราจะไปขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย เราต้องมีสัญลักษณ์เริ่มต้นนะคะ ซึ่งมีสัญลักษณ์เริ่มต้นต้องมีสัญลักษณ์สิ้นสุดด้วยนะคะอ่ะมาเขียนสัญลักษณ์เริ่มต้นก่อนอ่าเห็นไหมเขียนคำว่าเริ่มต้นและมีสัญลักษณ์เริ่มต้นและสิ้นสุดมาครอบไว้นะคะ แล้วก็ต่อไปก่อนที่เราจะไปทำขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องมีทิศทางข้อมูลด้วยนะคะอ่าสัญลักษณ์ทิศทางข้อมูล เสร็จแล้วนะคะ เป็นขั้นตอนที่หนึ่งเลยคือตอกไข่ใส่ชามนะคะ ก็เขียนตอกไข่ใส่ชาม ซึ่งตอกไข่ใส่ชามเนี่ยเป็นการทำงานนะคะอ่าเป็นการทำงานเนี่ยตรงนี้ เราจะใส่สัญลักษณ์การทำงานครอบข้อความไว้นะคะ ต่อไปเราจะไปขั้นตอนที่สองเราก็ต้องมีทิศทางข้อมูลก่อนใช่ไหมคะขั้นตอนที่สองก็คือตีไข่นะคะ ตีไข่ก็คือการทำงาน นักเรียนดูนะคะสี่สัญลักษณ์นี้เริ่มต้นและสิ้นสุดจะใช้เมื่อเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดการทำงานเท่านั้น การตัดสินใจใช้เมื่อมีการตัดสินใจนะคะ อันนี้ส่วนมากเนี่ยเราจะใช้การทำงานซะเป็นส่วนมากนะคะ เนี่ยก็คือการทำงานทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นข้อนี้ข้อเจ็ด ต่อไปตีไข่นะคะ แล้วก็ใส่ซอสใช่ไหมก่อนที่จะไปใส่ซอสนะคะ ขั้นตอนที่สามเราต้องมีอะไรก่อน มี สัญลักษณ์ทิศทางข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปใส่ซอส อ่า แล้วก็ไปข้อที่สี่ แต่อย่าลืมสัญลักษณ์ทิศทางข้อมูลนะคะ ใส่หมูสับ แล้วก็ไปนำเข้าเตาอบไมโครเวฟ แล้วก็ตั้งเวลาอบสามนาที อ่า แล้วก็ใส่ทิศทางข้อมูลนะคะ สัญลักษณ์ทิศทางข้อมูล และตรงนี้ อ่า เรามาสรุปตรงนี้ ตรวจสอบว่าสุกหรือไม่ ตรวจสอบว่าสุกหรือไม่ แสดงว่ามันต้องมีการตัดสินใจ ฉะนั้นใช้สัญลักษณ์อันไหนคะ อันนี้ใช่ไหม อ่า ใส่สัญลักษณ์การตัดสินใจครอบเลยค่ะ ตรวจสอบว่าสุกหรือไม่นะคะ อ่า ถ้าไม่สุกนะคะ ให้กลับไปทำข้อหก เราต้องมีสัญลักษณ์ทิศทางข้อมูลไปนะคะ ถ้าไม่สุกกลับไปทำข้อหกนะคะ ก็คือตั้งเวลาอบสามนาทีไม่สุก แต่ว่าถ้าสุกก็คือกลับ ลงมาทำข้อแปดได้เลยนะคะ สุก ทำข้อแปดได้เลยก็คือนำไข่ตุ๋นที่พร้อมรับประทานเนี่ยออกจากเตาไมโครเวฟนะคะ ถึงข้อนี้ละ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วมีเริ่มต้นต้องมีสิ้นสุดนะคะ อย่าลืมคำว่าสิ้นสุดการทำงานนะคะ สิ้นสุด อ่า แล้วใส่สัญลักษณ์สิ้นสุด ปิดท้ายนะคะ อ่ะ มาดูภาพรวมกัน เริ่มต้นสัญลักษณ์เริ่มต้นและสิ้นสุดนะเข้าใจคำว่าสัญลักษณ์เริ่มต้นและสิ้นสุดหรือยังคะ ว่าต้องมี เมื่อเริ่มต้นและสิ้นสุดนะคะ การตัดสินใจนะคะ สัญลักษณ์การตัดสินใจนำมาใช้ก็ต่อเมื่อมีการตัดสินใจ ใช่ไม่ใช่สุกไม่สุก อ่า จริงเท็จเนี้ย อ่า นำสัญลักษณ์การตัดสินใจมานะคะ ส่วนการทำงานนะคะ ก็คือการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ การทำสิ่งต่างๆนี่แหละก็คือสัญลักษณ์การทำงาน ส่วนทิศทางข้อมูลอันนี้ขาดไม่ได้เลยก็นะคะ ก็คือเมื่อมีขั้นตอนเริ่มต้นก็ต้องมีสัญลักษณ์ทิศทางข้อมูล ขั้นตอนที่หนึ่งจะไปขั้นตอนที่สองก็ต้องมีสัญลักษณ์ทิศทางข้อมูลนะคะ สัญลักษณ์ทิศทางข้อมูลเป็นสัญลักษณ์ที่ขาดไม่ได้เลย ทุกสัญลักษณ์แหละขาดไม่ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะคือการหารูปแบบ ของปัญหาอย่างง่ายนะคะ การหารูปแบบของปัญหาอย่างง่ายเนี่ยเป็นการหาความสัมพันธ์หรือว่าปัญหาโดยการเปรียบเทียบจัดกลุ่มแล้วก็เรียงลำดับนะคะ เพื่อช่วยให้สามารถแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะคะ เรามาดูนะคะว่า รูปแบบการแก้ปัญหาอย่างง่ายเนี่ยมีอะไร อย่างแรกก็คือเกมตัวต่อนะคะ หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าเกมจิ๊กซอว์นั่นเองนะคะอ่านักเรียนเคยเห็นใช่ไหมเกมจิ๊กซอว์ตรงนี้เคยเล่นใช่ไหมคะ เรามีวิธีการต่อตัวต่อที่ง่ายนะคะ โดยขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อน แยกสีแยกกลุ่มก่อนใช่ไหมคะอ่ะเช่นตัวต่อตัวนี้สีฟ้าแล้วก็แยกไว้ที่สีฟ้า สีเขียวแล้วก็แยกไว้ที่สีเขียวนะคะหนึ่งคือจัดกลุ่มก่อนนะคะ จัดกลุ่มแยกสี ต่อไปขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือต่อตัวต่อที่เป็นส่วนด้านขอบก่อน นักเรียนดูนะคะ มันจะมีขอบอ่านักเรียนลองต่อด้านขอบก่อน มันจะง่าย มันจะง่ายขึ้นนะคะอ่าเมื่อต่อด้านขอบเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สามคือต่อตัวต่อที่เหลือจนครบนะคะอ่า คือตัวตัวต่อที่เหลือเนี่ยมันก็มีไม่กี่ตัว มันจะทำให้การต่อจิ๊กซอว์ของนักเรียนเนี่ยรวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการแต่งกายมาโรงเรียนนะคะ ซึ่งการแต่งกายของนักเรียนชาย แล้วก็นักเรียนหญิงเนี่ยแตกต่างกันไหมอ่ามาดูกันว่าแตกต่างกันหรือเปล่านะคะดูนักเรียนหญิงสวมเสื้อนักเรียน ผู้ชายสวมหรือเปล่า ผู้ชายก็สวมเหมือนกันนะคะ สวมเสื้อนักเรียน ต่อไป ผู้หญิงสวมกระโปรงนักเรียน ผู้ชายเป็นไงคะอ่าสวมกระโปรงไม่ได้นะ ต้องสวมกางเกงแล้วก็เข็มขัดนักเรียนนะคะ ต่อไปข้อที่สามผู้หญิงทำไงเอ่ย สวมถุงเท้าและรองเท้านักเรียน ผู้ชายสวมเหมือนกันไหม ก็สวมเหมือนกันนะคะสวมถุงเท้าและรองเท้านักเรียนนะคะ นักเรียนดูนะคะ การแต่งกายของนักเรียนชาย แล้วก็นักเรียนหญิงเนี่ยเหมือนกันแทบจะเหมือนกันนะคะ แต่แค่นักเรียนหญิงสวมกระโปรง นักเรียนชายสวมกางเกงและเข็มขัดนักเรียนนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนจบแล้วนะคะ หน่วยที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายหน่วยนะคะ ท้ายหน่วยที่หนึ่งแล้วให้นักเรียนทำแบบทดสอบด้วยตนเอง ผู้ปกครองห้ามบอกนะคะครูจะได้รู้ว่านักเรียนชั้นป สอง เนี่ยมีความเข้าใจในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะคะอขอให้นักเรียนทำด้วยความซื่อสัตย์และก็ซื่อตรงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย